ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ ปตทสานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้นะคะค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะถือว่ามีประเด็นความเคลื่อนไหวหลากหลายเลยนะคะให้จับตานะคะแต่เราก็รู้ผลกันไปแล้วสำหรับผลการประชุมของเฟดที่ทางด้านของนายเจอโรมพาวเวลนั้นระบุบอกว่าน่าจะมีการทำ คิว อี tapering นะคะภายในปีนี้แหละอีกไม่ช้าไม่นานนะคะ
อืมค่ะ
และในขณะเดียวกันค่ะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยกรรมการส่วนใหญ่นั้นมองว่าน่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิมที่มองว่าน่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ถือว่าเร็วกว่าที่ตลาดคาดก็เลยส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างทองคำเนี่ยเรียกว่าทรุดตัวลงมาเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ อ่า แต่ว่าตลาดหุ้นดูเหมือนว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ วันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราเปิดมาก็ปรับตัวด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า ค่ะ
แต่วันพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันดังนั้น วันนี้ดูสัญญาณกันแล้วเนี่ยจะไปดูกันอีกทีหนึ่งก็คือวันจันทร์หน้าเลย
ค่ะ
ว่าทิศทางจะไปต่อกันได้หรือเปล่าสำหรับตลาดหุ้นไทยด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะใช้วันหยุดยาวนะคะในการทบทวนพอร์ตตัวเองเดี๋ยวเรามีคำแนะนำมาฝากกันด้วยนะคะเริ่มต้นกันเรื่องแรกค่ะที่จับตากันในวันนี้นะคะก็คือ ยี่สิบสามกันยายนนะคะผ่านวาระของเฟดไปแล้วติดตามกันว่าทางด้านของเอเวอร์แกรนด์นั้นจะสามารถชำระหนี้ได้หรือไม่นะคะล่าสุดในมุมมองของนายเจอโรมพาเวลนะคะประธานกรรมการนะคะในส่วนของประธานเฟดเนี่ยนะคะก็ออกมาระบุถึงกรณีดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยมีการให้มุมมองที่น่าสนใจนะคะบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่น่าจะได้รับผลกระทบแต่ตลาดเงินโลกนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
โดยนายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐแถลงต่อสื่อมวลชนภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมนโยบายการเงินนะคะระบุบอกว่าภาคธุรกิจในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่ จะไม่ได้รับผลกระทบกรณีที่บริษัท China Evergrande Group มีแนวโน้มที่จะผิดนัดชำระหนี้เขาเชื่อว่าการผิดนัดชำระหนี้ในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อันดับสองของจีนจะไม่กระทบโดยตรงแต่จะกระทบต่อภาวะการเงินโลกนะคะซึ่งก็พูดคุยถึงประเด็นดังกล่าวก็เลยมีการสอบถามไปว่าแล้วความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลสหรัฐล่ะจะมองอย่างไรบ้างนะคะซึ่งทางด้านของนายเจอโรมพาเวลนะคะก็ออกมาระบุเขาบอกว่าในกรณีที่หลายฝ่ายกังวลการเกี่ยวกับความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลสหรัฐหากไม่มีการเพิ่มเพดานหนี้นะคะระบุบอกว่ารัฐบาลสหรัฐอาจผิดนัดชำระหนี้ได้ค่ะถ้าหากสภาคองเกรสนั้นไม่ปรับเพิ่มเพดานหนี้ เฟดไม่สามารถปกป้องเศรษฐกิจและตลาดเงินของสหรัฐจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการผิดนัดชำระหนี้ของรัฐบาลตนเองได้นะคะดังนั้นจึงมีการเรียกร้องว่าควรเพิ่มเพดานหนี้ในเวลาที่เหมาะสมป้องกันการสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจและตลาดเงินค่ะซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูนะคะเพดานหนี้ของสหรัฐเนี่ยก็คือจำนวนเงินที่ได้รับการกู้ยืมมาเพื่อที่จะชำระหนี้ตามกฎหมายทั้งค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสวัสดิการด้านประกันสังคมด้านสุขภาพดอกเบี้ยตราสารหนี้ของรัฐบาลรวมไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยค่ะ
ต้องบอกว่ากรณี China Evergrande นั้นอาจจะเป็นประเด็นช่วงต้นสัปดาห์นะคะแล้วก็สร้างความวิตกกังวลด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆกับบริษัทที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่กันด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายมากยิ่งขึ้นแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้เรามีการรายงานกันไปว่าทางด้านของบริษัทเขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่าจะเร่งแก้ปัญหาในเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดค่ะวันนี้เองนะคะก็ดูเหมือนว่าตลาดจะตอบรับมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าราคาหุ้นของ
อืม ค่ะ ค่ะ
Evergrande นั้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วด้วยล่ะค่ะ โดยทางด้านของประธานบริษัท China Evergrande Group นายฮุยคาหยานนะคะได้มีการออกแถลงการณ์เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนค่ะโดยมีการบอกด้วยนะคะว่า Evergrande จะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการช่วยเหลือนักลงทุนในการไถ่ถอนผลิตภัณฑ์ลงทุนของบริษัทและมีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการกลับมาเร่งสร้างอสังหาริมทรัพย์ที่ได้ถูกระงับไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะโดยสำนักข่าวรอยเตอร์เขามีการรายงานกันด้วยนะคะว่าพอมีถ้อยแถลงของนายฮุยออกมานั้นก็ได้ส่งผลให้ราคาหุ้นของเอเวอร์แกรนด์นั้นทะยานขึ้นกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายที่ตลาดหุ้นฮ่องกงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็เป็นการปรับตัวขึ้นในวันเดียวนะคะที่แข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่บริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลยล่ะค่ะและยังช่วยหนุนราคาหุ้นของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายอื่นๆให้ปรับตัวดีขึ้นด้วยโดยทางด้านของ Fitch Rating เขามีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของจีนในปีนี้ลงสู่ระดับ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากระดับ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยระบุนะคะว่าการชะลอตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์จีนจะส่งผลกระทบต่ออุปสงค์ภายในประเทศขณะที่ทางด้านของคุณอมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเขาเปิดเผยมุมมองในเรื่องนี้นะคะว่ากรณี China Evergrande นั้นอาจจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยทั้งในแง่ของตลาดทุนการส่งออกรวมไปถึงการท่องเที่ยวกันด้วยค่ะ
นั่นก็เป็นภาพหนึ่งนะคะที่เราประเมินสถานการณ์มาฝากกันนะคะหลายๆมุมมองนะคะหลายๆส่วนที่มีการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์และก็ประเมินถึงวิกฤตที่จะเกิดขึ้นแล้วค่ะทีนี้เราไปดูกันบ้างนะคะปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า นะปัจจุบันมีพัฒนาการมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ละประเทศเริ่มมีการพัฒนาวัคซีนเป็นของตนเองล่าสุดของจีนเนี่ยเขาก็มีอีกแล้วนะเขามีตัววัคซีนที่ชื่อว่าสื่อฉวนนะคะสื่อฉวนโคเวอร์นะคะตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะคะมีรายละเอียดมาฝากกันโดยระบุออกมาจากบริษัทว่ามีประสิทธิภาพนะคะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันโควิดเดลต้าค่ะ บริษัทสื่อชวนโคเวอร์นะคะผู้พัฒนาวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สัญชาติจีนเปิดเผยผลการทดลองที่ระบุว่าวัคซีนของบริษัทนั้นมีประสิทธิภาพ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันการติดเชื้อแบบแสดงการรุนแรงทุกระดับที่เกิดจากสายพันธุ์เดลต้าทำให้วัคซีนนี้นะคะเป็นวัคซีนของจีนตัวแรกที่เปิดเผยถึงข้อมูลประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัสสายพันธุ์เดลต้าอย่างชัดเจนค่ะโดยวัคซีนของสื่อชวนโคเวอร์นั้นจะใช้โปรตีนที่จับตัวกับเชื้อไวรัสเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นกลไกเดียวกันกับวัคซีนของบริษัทโนวาแว็กซ์ผลการทดลองนั้นยังพบว่ามีประสิทธิภาพเต็มร้อยนะคะในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบแสดงอาการหนักจากสายพันธุ์ที่ตรวจพบระหว่างการทดลองไม่ว่าจะเป็นเดลต้าแกมมาและก็มิวซึ่งตรวจพบครั้งแรกในอินเดียบราซิลและก็โคลอมเบียด้วยค่ะและสามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบแสดงอาการทุกระดับจากทุกสายพันธุ์ได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สื่อชวนโคเวอร์ได้ลงนามในข้อตกลงองค์กรกาวีซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรด้านวัคซีนเพื่อบริจาควัคซีนจำนวน สี่ร้อยสิบสี่ ล้านโดสให้กับโครงการโคแว็กซ์ซึ่งเป็นการริเริ่มระดับโลกเพื่อจัดสรรวัคซีนอย่างเท่าเทียมโดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การอนามัยโลกค่ะ
แน่นอนนะคะว่าตอนนี้วัคซีนก็ยังคงจับตากันอยู่ด้วยนะคะว่าประเทศไหนที่ต้องการวัคซีนกันบ้างหรือว่าแม้แต่ประเทศไหนที่พอจะมีวัคซีนออกไปให้ประเทศอื่นได้เขาก็มีการส่งมอบกันด้วยนะคะอย่างล่าสุดทางด้านของญี่ปุ่นค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศเลยที่มีการบริจาควัคซีนให้กับประเทศอื่นๆกันด้วยนะคะถือว่าขึ้นแท่นอันดับสามเลยล่ะค่ะที่มีการบริจาคให้กับประเทศอื่นๆมากที่สุดค่ะ
ค่ะ
โดยทางด้านของนายโยชิฮิเดะซูงะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นมีการเปิดเผยนะคะว่าญี่ปุ่นนั้นเตรียมบริจาควัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สามสิบ ล้านโดสให้กับประเทศต่างๆเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของนานาประเทศเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงวัคซีนอย่างเท่าเทียมค่ะโดยญี่ปุ่นได้ให้คำมั่นนะคะในระหว่างการประชุมออนไลน์ว่าด้วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นส่งผลให้จำนวนวัคซีนที่ญี่ปุ่นให้คำมั่นนะคะว่าจะส่งมอบนั้นมีทั้งสิ้น หกสิบ ล้านโดส โดยได้ส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไปแล้วก่อนหน้านี้กว่า ยี่สิบสาม ล้านโดส โดยครึ่งหนึ่งนั้นนะคะมีการส่งมอบให้กับประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน ไทย แล้วก็เวียดนามค่ะ ส่วนวัคซีนอีกครึ่งหนึ่งนะคะได้มีการส่งมอบให้กับโครงการโคแวคขององค์การสหประชาชาติเพื่อแจกจ่ายให้กับประเทศที่ยากจน ซึ่งญี่ปุ่นนะคะเขาให้คำมั่นที่จะสนับสนุนงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในโครงการนี้ด้วยกระทรวงการต่างประเทศมีการระบุนะคะว่าปริมาณวัคซีนดังกล่าวจะทำให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่บริจาควัคซีนมากเป็นอันดับสามของโลกรองจากสหรัฐและจีนอีกทั้งยังมากกว่าอินเดียแล้วก็อังกฤษด้วยค่ะซึ่งเขามีการระบุด้วยนะคะว่าญี่ปุ่นได้ให้ความช่วยเหลือประเทศอื่นๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือโควิด สิบเก้า โดยจัดหาเครื่องผลิตออกซิเจนแล้วก็เครื่องช่วยหายใจ และจะยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือดังกล่าวเพื่อเอาชนะวิกฤตสาธารณสุขในครั้งนี้ให้ได้ด้วยค่ะ
วาระสำคัญของญี่ปุ่นก็ต้องรอจับตานะคะวันพรุ่งนี้นะคะในเรื่องของการประชุมควอดร่วมกับสหรัฐอินเดียแล้วก็ออสเตรเลียรวมไปถึงสัปดาห์หน้าก็จะมีประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งนะคะผู้นำใหม่ที่น่าจะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นคนใหม่ด้วยละค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาหาข้อมูลกันค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่ rebound ได้ดีในวันนี้ค่ะ
คุณย่ากินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมา ดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ถึง สามสิบ ต่อ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่งสาม
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ใช้แค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ปากสะอาดมาก กลิ่นหอมมาก่อนเลยค่ะ เย็นสบายปาก
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
แหม่มชอบนะคะ เทพไทย
ร่วมเจาะข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เอส ซี บี เอส เอ็ม อี เคียงข้างธุรกิจคุณทุกช่วงเวลา
Powering the future, empowering the people. Go.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการนะตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะฟื้น rebound ขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดกันด้วย
ค่ะ อ่า
ดังนั้นเองโอกาสการไปต่อยังคงมีอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็ขณะเดียวกันกำหนดกลยุทธ์การลงทุนของนักลงทุนอย่างไรกันดีค่ะค่ำคืนนี้นะคะเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณกิตพลภัยไพศาลกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและนักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค แห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกิตพลคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะหลังจากที่รับรู้ของผลเฟดแล้วนะคะแล้วก็ยังลุ้นกับปัจจัยต่างประเทศอย่างเอเวอร์แกรนด์แต่ว่ามีปัจจัยในประเทศสนับสนุนเราประเมินสถานการณ์เหล่านี้ให้กับนักลงทุนมองภาพรวมยังไงดีคะ
ครับก็ต้องบอกว่าปัจจัยในเรื่องต่างประเทศโดยรวมก็มีสัญญาณที่ดูดีขึ้นนะครับหลังจากทิศทางของเฟดเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีทิศทางเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยที่อาจจะมาเร็วก็จริงแต่ว่าเราก็รู้ว่าอย่างน้อยสุดในช่วงระยะเวลาที่เฟดเองยังคงการทำการ taper หรือว่าลดการซื้อพันธบัตรเนี่ยในช่วงระยะเวลาดังกล่าวอาจจะดีไม่ถึงที่สุดแต่ก็ยังเป็นช่วงที่ดีในการลงทุนนะครับซึ่งอย่างน้อยสุดกลางปีหน้านะครับเวลายังเป็นเวลาที่ดีของตลาดเพราะฉะนั้นเราถึงเห็นว่าบรรยากาศโดยรวมของตลาดทุนหรือการลงทุนก็ดู relax ขึ้นมาส่วนเรื่องของตัวเอเวอร์แกรนด์เองก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นไปอย่างที่ตลาด เริ่มได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการที่เอเวอร์แกรนด์เองอาจจะไม่สามารถอาจจะไม่ผิดนัดชำระหนี้นะครับตรงนี้ก็น่าที่จะทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่มองไม่เห็นในช่วงสั้นนะครับสำหรับบรรยากาศของหุ้นไทยเนี่ยก็ต้องถือว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยมาช่วยเปลี่ยนแปลงภาพของตลาดระยะสั้นพอสมควรนะครับการปรับโครงสร้างของตัว เอส ซี บี ซึ่งถูกมองกันว่าน่าจะเป็น role model ของการที่ธนาคารต่างๆเนี่ยน่าจะต้องปรับธุรกิจไปในรูปแบบที่คล้ายดังกล่าวเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์แล้วก็ disruption ต่างๆที่เกิดขึ้นในธุรกิจเนี่ยมันก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้บรรยากาศภาพรวมของตลาดในช่วงต่อไปดีขึ้นโดยมีธนาคารเนี่ยเป็นตัว lead หรือเป็นตัวนำนะครับก็เรามองภาพตรงนี้ครับเป็นภาพที่น่าจะทำให้ตลาดหรือภาพรวมเองหรือหุ้นไทยเองเนี่ยน่าจะมีโอกาสแกว่งตัวขึ้นครับก็มองเป็นการ sideway up ขึ้นนะครับในกรอบแถว หนึ่งพันหกร้อย นะครับถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง แปดสิบ ครับ
ถ้าเรามองสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่ปรับตัวดีขึ้น ตลาดมีโอกาส sideway up ขึ้นได้นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่นักลงทุนจะเข้าไปเพิ่มน้ำหนักในพอร์ตการลงทุนของเราได้หรือยังคะ
ครับก็ได้ครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องมีการทยอยนะครับอย่างเช่นตัว เอส ซี บี เนี่ยขึ้นมาแรงนะครับก็ทำให้คนอาจจะต้องมาดูนิดนึงนะครับก็อาจจะให้เป็นแนวรับทางพื้นฐานไว้นิดนึงครับว่าปัจจุบัน book value เอส ซี บี อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับแต่ถ้าสิ้นปีเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณแค่แค่หนึ่งร้อยสามสิบเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในโซนแถวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบแถวนี้ถ้าเป็นถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในภาพการเติบโตระยะยาวก็อาจจะสามารถมอง เอส ซี บี ได้นะครับแต่ว่าถ้ามองว่าเอ๊ะมันขึ้นมาเยอะเร็วจังไม่สบายใจเนี่ยก็อาจจะไปมองหุ้นธนาคารอื่นที่ขึ้นน้อยกว่าอย่างเช่น เค-Bank ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกันแล้วก็มีโอกาสที่จะจัดโครงสร้างที่เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ทดแทนกันได้นอกนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่าภาพของการลงทุนหรือการเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยในหลายๆตัวก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะทยอยลงทุนได้ครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกเป็นหลายตัวหรือว่าเช็คนิดหนึ่งครับว่าอย่างน้อยสุดเนี่ย มันมีภาพรวมของแนวโน้มผลประกอบการหรือว่ากำไรที่ดีขึ้นในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่ครับ
อย่างกรณีของการปรับ role model ใหม่ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะทำให้มีภาพของการปรับตัวลดลงในกลุ่มสินเชื่อเหมือนกันนะคะอย่างสวัสด์ เอ็ม ที ซี นะคะมันมีผลกระทบเหล่านี้กับธุรกิจนี้อย่างไรบ้างและเป็นโอกาสของนักลงทุนหรือเปล่าคะในราคาที่ปรับตัวลดลงในช่วงเวลานี้นะคะ
แน่นอนครับว่ามีผลกระทบนะครับเพราะว่าถ้าใครเข้าใจภาพของการปรับโครงสร้างของ ไทยพาณิชย์เนี่ยเราเห็นว่าจากเดิมที่มันเป็นธนาคารพาณิชย์ถือบริษัทลูกทั้งหมดกลายเป็นบริษัท
ค่ะ
holding โดยมีสามขาขาที่หนึ่งคือขาของธนาคารและและธุรกิจแบบดั้งเดิมขาที่สองคือ consumer finance นะครับขาที่สามคือด้านด้านที่เกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่แบงก์จะมาทำมากขึ้นก็คือในขาของ consumer finance นะครับแปลว่าต่อไปพวกบัตรเครดิตเองอาจจะมีการทำการตลาดที่รุนแรงมากขึ้นแบงก์เองอาจจะมาทำธุรกิจการเก็บหนี้ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ under ในตัวทางด้านธนาคารแล้วนะครับเป็นการแยกมาถือเป็นเหมือนเป็นบริษัทที่เป็นเพื่อนกันไม่ใช่บริษัทลูกเหมือนในอดีตเนี่ยตรงนี้ข้อจำกัดในการทำการตามหนี้หรือทวงหนี้เนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีโอกาสที่จะทำพวกสินเชื่อจำนำทะเบียนรถด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเห็นเลยว่าวันนี้ครับกลุ่ม
ค่ะ
Finance ในตัวที่ทำธุรกิจซึ่งมันอาจจะทับลายกันเนี่ยมีแรงทำกำไรออกมาเลยผมเชื่อว่าหลายตัวเองจะยังมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งเพราะว่าในภาพนี้กว่าที่แบงก์จะทำได้หรือกว่าที่จะมา list ธุรกิจในตลาดเนี่ยอาจจะแค่สองสามปีข้างหน้าเลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือในเมื่ออนาคตข้างหน้าเนี่ยนักลงทุนมองเห็นว่าการแข่งขันจะสูงขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องของการ de-rating นะเดิมธุรกิจนี้อาจจะเคยได้ พี อี ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่านะครับแต่พอการแข่งขันรุนแรงเราก็เห็นว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยตลาดต้องเผื่อความเสี่ยงเอาไว้อาจจะเห็น พี อี หุ้นกลุ่มนี้ลงมาเลย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในกลุ่มพวกนี้ครับพื้นฐานในระยะสั้นยังไม่ได้เปลี่ยนแต่สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือระดับความแพงหรือการให้ราคาเนี่ยตลาดจะให้สิ่งนี้แบบมีส่วนลดมากขึ้นครับ
ค่ะ อืมค่ะถ้าอย่างนั้นเองเราดูจากสถานการณ์ปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นยังมีกลุ่มอื่นที่ถือว่าเป็น top pick แนะนำสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ได้ไหมคะ
ครับก็ต้องบอกว่ากลุ่มหนึ่งที่เราเห็นภาพว่าไตรมาสสามน่าจะออกมาในเกณฑ์ที่ดีนะครับเราก็ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในปัจจัยภายนอกด้วยเนี่ยส่วนตัวหนึ่งก็คือกลุ่มของทางด้านพวก ที่เกี่ยวกับทางด้านของบรรจุภัณฑ์นะครับแต่บรรจุภัณฑ์ที่เราชอบในรอบนี้จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นพวกบรรจุภัณฑ์แบบฟิล์มนะครับพวก
ค่ะ
เอ เจ พวก พี ที แอล นะครับเราเห็นราคาขึ้นมาแรงเมื่อวานแล้ววันนี้มีการย่อตัวบ้างแต่ว่าน่าสนใจครับเพราะว่าฟิล์มเนี่ยต้นทุนที่เขาใช้ก็คือพลาสติกที่เรียกว่า พี พี นะครับให้ใครลองไปดูจะเป็นการโบรกเกอร์ต่างๆลองไปดูเวลาเขามีสรุปในรายสัปดาห์ว่าเอ๊ะ Commodity Weekly ที่เขามองเนี่ยราคาผลิตภัณฑ์ราคา spread ต่างๆเป็นยังไงจะเห็นว่าตัวพลาสติก พี พี ไตรมาสสามเนี่ยลงมาพอสมควรเลยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองเพราะฉะนั้นแปลว่าในภาพนี้ต้นทุนของการผลิตฟิล์มของ เอ เจ ของ พี ที แอล เนี่ยจะลดลงค่อนข้างมากในช่วงไตรมาสสามครับดังนั้นภาพนี้ก็ต้องถือว่าเป็นภาพที่เป็นปัจจัยบวกกับพวกฟิล์มนะครับดังนั้นพวก เอ เจ พี ที แอล หรือว่าอาจจะเป็นไทยฟิล์มก็ดีเนี่ยน่าสนใจครับแล้วก็เราคิดว่าน่าจะมี upside จากปัจจุบันเนี่ยระดับที่มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าจะเป็นกลุ่มของพวก สื่อสารนะครับน่าสนใจไหมก็หรือเป็นพวกยิวเนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะมองได้นะครับเพียงแต่ว่าในตัวนี้เราก็คิดว่า ตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยก็คือในธีม reopening เนี่ยก็จะเห็นว่ากอง REIT ต่างๆเองเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับถ้าไปดูแล้ว REIT ประเภทที่ มีลักษณะของการจ่ายปันผลได้นะครับหรือว่าเป็น REIT ที่อิงพวกศูนย์การค้าซึ่งผลประกอบการจะเริ่มค่อยๆมีทิศทางดีขึ้นตามการเปิดเมืองเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะสวั
ครับ
ะ
สดีค่ะตลาดหุ้นไทยเริ่มมีสัญญาณเชิงบวกมากยิ่งขึ้นนะคะขณะเดียวกันวันนี้อาจจะได้หุ้นในกลุ่มแบงค์เข้ามาหนุนตลาดกันด้วยแต่ว่านักลงทุนยังคงต้องติดตามและที่สำคัญต้องจัดสรรปรับพอร์ตของตัวเองดีๆกันด้วยนะคะเพื่อที่เราจะรอรับผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกันด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าข่าวการปรับโครงสร้างธุรกิจนะคะของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะทำให้บรรยากาศการลงทุนในวันนี้เติบโตนะคะหรือว่าคึกคักสดใสเลยทีเดียวนะคะดังนั้นค่ะเราจะมาทำความเข้าใจในรายละเอียดของธนาคารไทยพาณิชย์กันเกี่ยวกับความคืบหน้าดังกล่าวนะคะช่วงหน้าค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน การลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ อย่างที่เกริ่นกันไว้ละค่ะ เรามีภาพนะคะของการปรับ role model ใหม่ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีรูปแบบของยานแม่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีการเติมเต็มศักยภาพของธุรกิจที่อยู่ภายใต้การดูแลนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของ เอส ซี บี Group ตั้งบริษัทแม่ภายใต้ชื่อ เอส ซี บี เอ็กซ์ มุ่งสู่ธุรกิจการเงินเทคโนโลยีระดับภูมิภาคค่ะคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี กล่าวว่าในระยะเวลา สาม ปีข้างหน้า เอส ซี บี จะไม่เท่ากับธนาคารอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นกลุ่มธุรกิจการเงินและแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีที่หลากหลายและตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ดังนั้นกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี Group จึงได้ปรับโครงสร้างธุรกิจครั้งใหญ่ภายใต้ชื่อ เอส ซี บี เอ็กซ์ เพื่อขยายธุรกิจเชิงรุกสู่ธุรกิจการเงินและแพลตฟอร์มอย่างเต็มรูปแบบ และจะยกระดับสู่กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีการเงินระดับภูมิภาคภายในปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งเป้าหมายสร้างฐานลูกค้า สองร้อย ล้านคน โดย เอส ซี บี เอ็กซ์ จะยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่ใกล้ชิดของธนาคารแห่งประเทศไทย ขณะเดียวกันจะนำ เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และเพิกถอนธนาคารไทยพาณิชย์ออกจากการเป็นบริษัทจดทะเบียน พร้อมเดินหน้าตั้งบริษัท เอส ซี บี Tech X และบริษัท Data X โดยร่วมกับพันธมิตรระดับโลกเพื่อสร้างขีดความสามารถพื้นฐานด้านเทคโนโลยี ภายในระยะเวลาอันสั้น และเตรียมขยายเข้าสู่ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า Digital Asset Business ในระดับโลกเพื่อเข้าสู่โลกการเงินแห่งอนาคต ผ่าน เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ และบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดขณะเดียวกันกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์ยังได้ร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ก่อตั้งกองทุน Venture Capital ขนาด หกร้อยถึงแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เน้นการลงทุนใน Disruptive เทคโนโลยีด้านบล็อกเชน สินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Digital Asset เทคโนโลยีด้านการเงินหรือว่า FinTech และเทคโนโลยีอื่นๆที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงทั่วโลก เพื่อเป็นโอกาสในการต่อยอดธุรกิจหลักของธนาคารผ่านนวัตกรรมทางการเงินที่สำคัญค่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแวดวงของธนาคารกันเลยนะคะ
ค่ะ
ในอีก สาม ปีข้างหน้าธนาคารไทยพาณิชย์บอกว่าจะไม่เป็นธนาคารแล้ว แต่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ดำเนินการระดับการเงินเนี่ยหรือว่าธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่มีการเติบโตในระดับภูมิภาคกันเลยค่ะ
อืม
รอการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีการแถลงข่าวออกมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้การลงทุนในหุ้นของ เอส ซี บี ต้องบอกว่าตอบรับยานแม่เลยนะ
ค่ะ
คึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ ติดตามกันต่อนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการให้บริการจากทางด้านของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ที่บอกว่าล่าสุดเนี่ยมีการเปิดให้บริการในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยไวรัสโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ครอบคลุมทุกมิติเลยค่ะโดยทางด้านของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ เปิดบำรุงราษฎร์โควิด สิบเก้า Recovery Clinic คลินิกฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ภายใต้คอนเซปต์บำรุงราษฎร์โควิด Solution ดูแลผู้ป่วยในกลุ่มผู้ติดเชื้อและกลุ่มลองโควิด ให้สามารถกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงได้ค่ะ ด้วยความพร้อมด้านองค์ความรู้ทีมแพทย์ที่ชำนาญการ การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเครือข่ายพันธมิตรทั่วประเทศและกระจายอยู่ทั่วโลกนายแพทย์วิวัฒน์วงศ์ศิริศักดิ์อายุรแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีการเปิดเผยค่ะการให้บริการนี้ครอบคลุมถึง Travel Medicine สำหรับกลุ่มที่ไม่เคยป่วยเป็นโควิด สิบเก้า หรือกลุ่มผู้ป่วยที่หายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วให้บริการตั้งแต่การให้คำปรึกษาแนะนำกรณีที่ต้องการไปศึกษาต่อไปทำงานรวมถึงปรึกษาแพทย์ทางไกลและบริการวัคซีนพาสปอร์ต
เรื่องโควิดวัคซีนถ้าเกิดว่าคนไข้ มีประวัติเก่าแล้ว น่าจะต้องเอามาให้ชัดเจนเราจะได้เขียน มี certificate นะเป็น วัคซีนพาสปอร์ตให้นะอันนี้ก็ก็เป็นการเสริมเติมได้อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนซึ่งค่อนข้างจะ เอ่อเรียกว่า ทำในแง่ การ travel ของคุณน่ะมันมันมันสมบูรณ์แล้วก็จะได้ไม่มีความกังวลในแง่เรื่องสุขภาพและเรื่องการรักษา ที่อยู่ต่างแดน
โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร หนึ่งสามเจ็ดแปด ค่ะ
ก็เป็นรายละเอียดนะคะที่น่าสนใจในการใช้บริการมาฝากกันแล้วค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาเสิร์ฟกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันอีกครั้งสี่ทุ่มเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Development Goals เนี่ยประกอบไปด้วย สิบเจ็ด เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับเราทุกคนเลยนะครับ